สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวกให้กับทุกท่านทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ วันนี้เช้าวันความสุขขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ไม่กดข้ามโฆษณาทุกท่านนำทางในไพ่นี้นะคะว่านะคะสิ่งที่จะเกิดกับคนที่เข้ามาดูแรนดอมเนี้ยนะคะ ต้องระวังอะไรหรืออยากเตือนอะไรหรืออยากจะมอบโชคมอบลาภอะไรให้ทุกคนนะคะ ขอให้ไพ่แรนดอมนี้ช่วยขยายนะคะ เราขอเป็นน้องสีเขียวก่อนนะคะ นะคะ น้องเขียวก่อนเนาะนะคะ ก่อนอื่นขอพลังงานดูตัวตนของทุกท่านก่อนนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของ อ่ะมาดูนะคะ ตัวตนของทุกคนเนาะ วิ สิ่งใหม่ๆกำลังจะมาเยือนจ้ะบางคนมีความสุขจะได้จะได้มีงานใหม่บางคนจะได้รับ อะไรใหม่ๆบางคนออกรถใหม่แน่เลยอ่ะใช่ไหมนะคะบางคนออกเพิ่งออกรถใหม่หรือเปล่านะคะความสุขนี่คือนะคะการงานนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะแล้วก็แปดไม้เท้านะคะความสุขในด้านการงานบางคนกำลัง อุ้ยจะกำลังจะมองหาแบบผลิตภัณฑ์ใหม่มาเสริมของตัวเองนะคะกำลังดีลงานกับต่างประเทศก็ได้นะคะการงานมีการขยับขยายแบบรวดเร็วก่อนเลยนะคะใบแรกนะคะสถานะ ทุกคนบุญเต็มเลยนี่เปี่ยมเลยจ้าที่รักจ๋านี่คือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะบุญกุศลคุณเยอะมาก คุณจะมีความรักตอนนี้คุณมีความสุขมากเลยหรือบางคนไม่มากก็กำลังจะมีมากแหละเปิดรับสิ่งดีๆในชีวิตนะจ๊ะที่รักทั้งหลายอุ๊ย อันนี้มันโผล่มาเราเห็นแล้วแหละนะคะห้าดาบนะคะความผิดหวังเสียใจบางคนนะคะเพิ่งรู้สึกว่ามีคนทิ้งคุณไปใช่ไหมคะว่านะคะเพื่อนร่วมงานนะคะ นะคะไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะคะทำใจให้โล่งบางคนแบบว่าพยายามฮีลใจตัวเองนะคะฮีลใจตัวเองให้ขึ้นมานะคะ อ่า นะคะไม่ต้องกลัวนะคะนะคะมีมาก็ต้องปีผ่านไปนะคะจง จงเขาเรียกว่าจงรักษาฮีลใจตัวเองให้ได้นะคะเก้านะคะเก้าดาบนะคะเก้าดาบนั่นเองนะคะคุณคิดมากคุณคิดเยอะนอนก็คิดจะหาทางออกยังไงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเครียดตึงเครียดใช่ไหมนะคะบางคนนะบางคนก็นะคะไปทำบุญมาบุญใหญ่เลยนี่บางคนไปทำบุญเช้านี้ใช่ไหมเนี่ยนะคะ The High Priestess จงอยู่กับใจตัวเองนะคะนะคะ มีอะไรลองคิดลองทบทวนอยู่ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งความสุขแล้วก็เป็นวันพระด้วยนะคะ ถ้าไม่สบายใจก็ไปทำบุญนะเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปทำบุญนะคะฮิวใจตัวเองให้ได้ The High Priestess คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนพูดจาไพเราะเพราะพริ้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะนะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้นะคะแปดดาบนะคะอ่ะนะคะวิดาบออกมาเยอะเลยนะเนี่ย คนธาตุอะไรคะธาตุลมกับธาตุน้ำค่ะนะคะ จะธาตุอะไรก็ได้ถ้าจริตตรงนะคะ เรามาดูนะคะแปดดาบก็คือนะคะ คุณนะคะ ต่อสู้กับเหตุการณ์อยู่ช่วงนี้บางคนนะคะ ต่อสู้กับเหตุการณ์นะคะ คุณถือดาบนะคะ ถึงตัวจะแบบว่าสู้อยู่คนเดียวนะคะ มองเห็นหนทางนะคะ แต่มีคนข้างหลังแบบว่าไม่ประสงค์ดีกับคุณอยู่นะนะคะ แต่คุณก็ไม่เชื่อใจใครหรอกค่ะนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีสามารถนะคะ มาดูไพ่ด้านหลังของคุณ รา ราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้านะคะ แล้วก็นะคะอ่ะนะคะ แล้วก็ The Hermit อยู่กับตัวเอง หนึ่งไม้เท้าสิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่ วิทุกคน ชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ The Hermit คุณจงอยู่กับตัวเองนะคะ The Hermit เนี่ยนะคะ ออกมากับ High Priestess ออกมาคู่กันเลยนะคะ บอกว่านะคะ The Hermit ออกมาคู่กันกับ High Priestess นะคะ แสดงว่าบางคนนี่นะคะ อยู่ในศีลและธรรมนะคะ มั่นคงนะคะ แต่ว่าอย่าไปนินทาว่าร้ายใครนะ ปิดวาจานะคะนะคะ ให้พูดดีๆ อย่าไปใส่ร้ายคนอื่นนะคะ ใครจะนินทาอะไรให้เดินหนีออกมา สิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ งานใหม่ กิจการใหม่นะคะ ความรักครั้งใหม่กำลังจะบังเกิดขึ้นนะคะ จริงๆด้วยธุรกิจงานงานใหม่ๆนะคะ ความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าขึ้นราชาถือดาบนะคะ เอ้ย ราชาถืออ่าถ้วยค่ะ สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะกิจการงานใหม่นะคะ แล้วก็นะคะเอ่อคุณกำลังรีโนเวทตัวเองอะค่ะ ชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ บางคนนะคะจะมีคนมามอบความรักให้นะคะเอ่อถ้าเป็นผู้ชายโสดนะคะ คุณจะเจอผู้หญิงที่เซ็กซี่ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงโสด คุณจะมีผู้ชายอายุนะคะ ไล่เลี่ยกันกับคุณมาอุปถัมภ์ค้ำจูคุณจะเป็นผู้ชายที่รวยแต่มีอ่าแต่มีพันธะมาแล้วเคยผ่านการหย่าร้างมาแล้วนะคะ ส่วนคนบางคนนะคะ คนโสดบางคนก็ไม่ต้องการใครเลยค่ะ อยากอยู่คนเดียวฉันไม่ต้องการใครหรอก มันยุ่งมันยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การงานของคุณประสบความสำเร็จนะคะ คุณชอบเข้าสังคม คุณต้องเดินทาง มีการเดินทางตลอดเวลานะคะ แล้วก็นะคะเก้าเหรียญความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะเก้าเหรียญนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาทรัพย์ก้อนโต มันจะได้ในเร็ววันนี้นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาชีวิตใหม่งานใหม่ ความรักครั้งใหม่อะไรใหม่ๆ จะเริ่มเกิดขึ้นให้คุณเห็นภายในเดือนมิถุนาหรือเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะนะคะ เพราะชีวิตของคุณมันได้ผ่านจุด ห้าดาบคือจุดแตกหักไปแล้วอะค่ะห้าดาบคือจุดแตกหักไปแล้ว ตอนนี้คุณกำลังเยียวยาจิตใจบางคนนะคะ คุณกำลังเยียวยาจิตใจตัวเองอยู่ เพราะเมื่อเขาหมดผลประโยชน์จากคุณ คุณไม่มีผลประโยชน์ให้เขา เขาก็ทิ้งคุณไป คุณก็เยียวยาตัวเองแล้วคุณได้เรียนรู้แล้วคุณได้เรียนรู้เลยว่า อ๋อ คนที่เข้ามาหาคุณอะเขาไม่ได้หวังหวัง ที่จะดีกับคุณนะ แต่เขาหวังผลประโยชน์กับคุณต่างหากเล่า คุณก็เลยป้องกันตัว แม้ใครจะมองว่าคุณเป็นคนยังไง คุณไม่สน คุณรักตัวเองมากขึ้น และผลที่คุณรักตัวเองมากขึ้นนั่นแหละค่ะ มันทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่ กลายเป็นคนเก่ง กลายเป็นคนที่นะคะ รักตัวเองเป็นนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองเป็นสิ่งใหม่ๆ จะเริ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรักครั้งใหม่ ความสุขครั้งใหม่ การงานใหม่ๆ การเงินที่เข้ามาหาคุณเริ่มเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ บางคนนี่เป็นนักบวชเลยนะคะ เป็นแม่หมอพ่อหมอดูดวงก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคน healer heal ใจ healing คนอื่นปลดล็อกคนอื่นได้เลยนะคะนะคะ เพราะคุณเอาประสบการณ์ที่คุณเจอมานั่นแหละค่ะ มาสอนคนอื่นให้เขาได้หลุดพ้นจากสิ่งต่างๆนะคะ หกถ้วย สิ่งใหม่ๆกำลังก่อตัวขึ้นนะคะ แน่นอนคุณจะเจอรักแท้ จะมีคนมามอบความรักให้คุณ ถ้าใครปรารถนารักแท้ เราบอกเลยจะมีคนมามอบความรักให้คุณแสงสว่างของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ธุรกิจใหม่ๆ คุณโดน คุณโดนแบบทำร้ายมาเยอะนะคะ เพราะว่าขึ้นห้าดาบ แล้วก็เก้าดาบ แล้วก็แปดดาบนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดก่อตัวขึ้นแล้วนะคะ รักครั้งใหม่ ธุรกิจใหม่ๆนะคะ คุณจะมองเห็นช่องทางเหมือนแสงสว่างใต้ต้นไม้นะคะ จะมีคุณคนมาจุดเทียนในใจคุณในตัวคุณในสมองคุณให้คุณมีไฟอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองนะคะ คุณจะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า ขอทุกคนเราขอไม่ได้มันเช้าอยู่นะคะ ขอโทษที The Sun The Sun ชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว นี่คือ The Sun ความสำเร็จความภาคเพียรพยายาม ที่คุณพายเพียรพยายามมานะคะ จงทำจิตใจให้ตัวเองมีความสุข แล้วความสุขนั้นจะ นำความโชคดีความอุดมสมบูรณ์สว่างไสวมาให้คุณแบบ คุณไม่ทันตั้งตัวนี่คือ The Sun ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ปีนี้เป็นปีของคุณเลยค่ะ เตรียมตัวเลย ปีนี้ทั้งปีเลยนะคะ คนที่มาดูแรนดอมของแม่หมอนะ เราบอกให้เลย ปีนี้เป็นคุณได้รับความยุติธรรมแน่นอน ถ้าใครนะคะ มีกรณีคดีความหรืออะไรอยู่นะคะ คุณได้รับชัยชนะล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะว่าจัสติกนะคะ บางคนทำงานเป็นทนายความเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษา คุณเป็นคนเก่งนะคะนะคะ บางคนเป็นทนายความด้วยที่เข้ามาดูนะคะ อันนี้ไพ่บอกมานะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณใช้ความสามารถของคุณในการตัดสินใจ บางคนกำลังเดิน นะคะดำเนินการเอกสารบางสิ่งบางอย่าง เช่นไปสอบบรรจุ เอกสารบางอย่างมันอาจจะไม่ครบนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ต่อเลยค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะเก้านะคะเก้าไม้เท้านะคะ ให้คุณระวังคนรอบข้างที่เขาจะเข้ามาเอาผลประโยชน์จากคุณไปนะคะ ที่เขาเข้ามาหาคุณน่ะ คุณสังเกตคุณเป็นคนเก่งแล้วแหละนะคะ เพราะคุณเป็นทั้ง The Hermit แล้วก็ The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนเรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง เจ็บคุณก็รักษาด้วยตัวคุณเอง ปวดคุณก็รักษาด้วยตัวคุณเอง คุณฮิวฮิวใจตัวเองได้อะค่ะ คุณเป็นคนเก่งมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิง แต่คนที่เข้ามาหาคุณ เขาบอกว่าให้คุณระวัง คนที่จะเข้ามาหาคุณ เขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เมื่อเขาเห็นคุณเริ่มมีดี เริ่มดีแล้วนะคะ สิ่งต่างๆ เริ่มเฟื่องฟูแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมาหาคุณ นะคะ ให้คุณระวัง คุณจงใช้สติ The Fool ความเป็นอิสระ แต่เขาก็บอกว่าการเป็น The Fool บางสิ่งบางอย่าง คุณจะต้องใช้ความระมัดระวังกับคนที่มาฉกฉวยโอกาสช่วงที่คุณแบบว่า เออ ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณจะคิดแบบนี้อะค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครนะคะ รักตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะไม่ดื่มยาพิษอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะคะ ชีวิตคุณมีชีวิตเดียวนะคะ ชีวิตคุณมีชีวิตเดียวนะคะ คุณเป็นอะไรไปนะคะ ก็ไม่สามารถใครก็ช่วยคุณไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้บทเรียนมันสอนใจคุณว่าคุณที่ผ่านมา ถ้า ถ้าคุณไม่จำบทเรียนที่คุณผ่านมานะ คุณจะกลับไปแบบนั้นอีกรอบนึง ต่อให้คุณมีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือคุณขนาดไหน เมื่อคุณยังวนเวียนเหมือนแบบพายเรือในอ่างเนี้ย คุณก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ เดี๋ยวให้น้องนะคะ น้องช่วยอีกนะคะ ช่วยขยายนะคะ ช่วยขยาย The Fool นะคะ เพราะว่านะคะ ความเป็นอิสระ ความไม่คิดอะไรเยอะของคุณนี่แหละ บางทีมันก็จะเป็นดาบสองคมมาทำร้ายคุณอีกนะคะ ให้น้องมาขยายนะนะคะ ความสุข เตรียมตัวเฉลิมฉลองจ้า บางคนจะได้มีงานสังสรรค์ ก็ธุรกิจใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นไงคะ นี่ใครคะ สิ่งมหัศจรรย์ความสุขคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลอง รับสิ่งดีๆได้เลยจ้า นะคะ นี่คือสามถ้วยจ้า นี่คือสามถ้วย โชว์สามถ้วยให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองเลย บางคนนะคะ อาจจะได้ไปงานสังสรรค์ช่วงนี้อาจจะเข้าสังคมบ่อย เพราะว่า ตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ก็คือราชินีถือไม้เท้า ราชินีผู้ต้องใช้ปากเป็นอาวุธ ผู้ที่จะต้องเข้าสังคมเพื่อที่จะได้งานนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง นะคะ ราชินีถือดาบ แน่นอนมันต้องแบบนี้แหละค่ะนะคะ ถ้าคุณไม่เป็นราชินีถือดาบอ่ะ คุณอ่ะจะโดนหลอกนะคะ เพราะฉะนั้นราชินีถือดาบ ราชินีผู้ที่คนอื่นเกรงกลัวนะคะ คนอื่นเกรงกลัวปากร้ายเลยแหละ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้คนเป็นคนที่ปากร้ายใช่ไหมคะ ผู้ชายปากร้ายนี่ ผู้ชายปากร้ายนี่คุณคิดว่าดีไหมคะ <laughs> ผู้ชายปากร้ายดีไหมคะ ผู้ชายปากร้ายนะคะ ใช้ปากเป็นอาวุธนะ แต่ใช้ปากแบบว่า ในทางที่ดีนะนะคะ บาง บางที คุณจะได้รับโชคลาภนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่มีความสุข คุณจะได้โชคลาภบ่อยมากเลยนะคะ ช่วงนี้ แต่ว่า เมื่อคุณมีโชคมีลาภแล้วอ่ะ จงช่วยคนแบบ แบบรู้จักรักตัวเองก่อนจะให้คนอื่น บางคนเขามาขอเขาเห็นคุณเริ่มมี เริ่ม เริ่มตั้งตัวได้อีกรอบนึงเนี่ย เขาก็มาขอคุณ แล้วคุณจะเจออะไรคะ ถ้าคุณไม่ตั้งสติ เมื่อคุณมีเงิน เขาก็จะมาหาคุณอีกรอบนึง เขามาหาคุณอีกรอบนึง ดีไม่ดีตอนนี้คุณตั้ง ตั้ง เริ่มตั้งตัวได้แล้ว เขามาหาคุณ คุณก็ใจอ่อน อย่าใจอ่อนนะ เดี๋ยวคุณจะเป็นแบบห้าดาบนะ สุดท้ายเขาก็ทิ้งคุณไป เห็นไหมคะ สุดท้ายเขาก็ทิ้งคุณไปแบบไม่เหลือเยื่อใย ทิ้งให้คุณต้องเผชิญปัญหาอยู่คนเดียว ให้ ทุกอย่างทุกอย่างมันเป็นบทเรียนนะคะนะคะ ไม่ใช่ลืมไปหมดนะคะ เวลาอาจารย์สอนอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบลืมส่งอาจารย์ไปแล้วจ้ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ คุณจะลืมนะคะ อาจารย์ที่สอนคุณได้ แต่คุณอย่าลืมนะคะ บทเรียนที่มันทำให้คุณได้เรียนรู้ไม่เคยไม่มีใครมาสอนคุณนะคะ บทเรียนชีวิตนะคะ บทเรียนชีวิตแต่ละครั้งที่คุณเติบโตมา ในห้องเรียนไม่มีนะคะ คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองหุย ราชินีถือไม้เท้าออกมาย้ำเลยว่านะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคน มีความสามารถมากๆ ไม่ว่าคุณจะหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าคุณจะนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงเวลานี้แต่ก่อนมานะ คุณไปขอความช่วยเหลือจากใคร เพราะว่าคุณเป็นคน introvert คุณไม่ชอบยุ่งกับใคร เพราะมันเป็น The Hermit พอตอนนี้นะคะ อะไรของคุณมันก็ดีขึ้น แค่คุณแบบ รบกวนนิดนึงนะครับ ขอให้ขอช่วยผมตรง ผมวานให้ไปเอานี้ให้ มีแต่คนเต็มใจให้คุณนะคะ ช่วยเหลือคุณนะคะ บอกเลยหนึ่งดาบ ความสำเร็จไม่ว่าจะหน้าที่การงานการเงินนับจากนี้ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้มากว่าจะได้หนึ่งดาบเนี้ย คุณต้องเผชิญกับปัญหาหลายๆด้าน ปัญหาอุปสรรคหลายๆด้านเลยแหละ จนกว่าคุณจะ ตอนเนี้ยคุณดีแล้วนะคะ แต่เราจะบอกว่าถ้าคุณได้อะไรมา คุณก็เก็บไว้ดีกว่านะคะ อย่าไปช่วยเหลือคนอื่นเลยนะคะ ช่วยเหลือตัวเองดีกว่านะคะ ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวนะคะ นับจากนี้ไปเราบอกเลยนะคะ ราชินีถือเหรียญราชินีที่ หาเงินเก่ง หาหยิบนู่นก็ได้เงิน หยิบนี่ก็ได้เงิน ขายของออนไลน์ก็ได้เงิน คนอื่นขายไม่ดีแต่คุณขายดีนะคะ หรือว่าคุณเป็นผู้ชายนะ ผู้ชายสมัยนี้ก็ขายของเก่งนะคะ หรือว่ามันมีแอปหลายๆแอปที่แบบว่าให้คุณขายของเนี้ยนะคะ ปากเป็นเอกอ่ะ เออ เขาเรียกว่าปากพารวยอะค่ะนะคะ ทำอะไรคนก็เชื่อขายดี ขายดีจนไม่พอขายอะ ขายดีจนไม่พอขายอะนะคะ Judgment นะคะ Judgment คือสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไร สิ่งที่คุณร้องขอกำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ถ้าคุณทำดีคุณย่อมได้ดี ถ้าคุณทำไม่ดี คุณต้องชดใช้สิ่งที่ไม่ดีก่อนนะคะ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าคนเราเกิดมา คุณแต่ก่อนคุณต้องทำไม่ดีแน่เลย จนกว่าคุณจะคิดได้ใช่ไหมคะ ไม่มีหรอกอย่างแม่หมอก็เคยนะคะ แม่หมอก็เป็นเหมือนกัน ไม่ไม่ได้คิดว่าตัวเองดีนะคะนะคะ แต่ว่าแค่พูดคำหยาบไม่เป็นแค่นั้นเองนะคะ ถ้าใคร ถ้าสมมุติว่าใครโดนแม่หมอโกรธมากๆรู้ไหมคะ แม่หมอจะด่าเขาว่าอะไรคะ แม่หมอก็จะบอก คุณ เธอ แค่นี้ค่ะ นี่คือถ้ากดมากๆก็จะใช้คุณ เธอ ฉัน เมื่อไหร่ที่คำว่าฉัน เธอนี่คือแรงมากนะคะ คือแรงสุดแหละนะคะ มาต่อกันค่ะนะคะ Judgment Devil นะคะ Devil ก็คือบางคุณน่ะนะคะ เป็นคนที่ไม่เชื่อ เชื่อคนมา เขาเรียกว่าเชื่อคนมาประจบอะค่ะ คน คนมาประจบคุณน่ะ เขาไม่ได้หวังดี เราจะพูดย้ำ คุณชอบคนปากหวานนะคะ คุณชอบคนปากหวาน แต่คนไม่ คุณไม่ชอบคนที่ทำงาน คุณชอบคนที่ประจบอะค่ะนะคะ แล้วมันจะทำให้ธุรกิจการงานของคุณมัน มันไปไม่รอดอะค่ะ เราพูดแรงไปไหม <laughs> มันไปไม่รอด The Devil นะคะ เพราะว่าแล้วคุณก็บางคนนะคะ คือแบบว่าพูดไม่ดีเลยอะ ไม่ใช้วาจาปากที่ปากเป็นเอกอะ ช่วงนี้เดือนมิถุนาคุณใช้ปากพูดจาไพเราะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณ ยิ่งคุณพูดเพราะนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเทน้ำเทท่าดังสายน้ำ ดัง ดังมหาสมุทรแปซิฟิกเลยอะ <laughs> นะคะ จงใช้ อุ้ยออกมาย้ำเตือน จัสติกออกมาย้ำเตือนนะคะว่านะคะ แสดงว่าบางคนที่เข้ามาเนี้ย มีการขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่ามีการอะไรเกี่ยวกับลงกับศาลเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะคะนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมที่ผ่านมาหรือว่าโชคคุณคิดว่าโชคชะตาไม่เข้าข้างคุณ นับจากนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้ว โชคชะตาได้เข้าข้างคุณ คุณเป็นคนที่ข้อเสียอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราขอขอต่อขอต่อ The Devil ได้ไหมคะ ขอตอบ The Devil ให้หนูหน่อย เพราะอะไรคะ หนูอยากรู้ว่า The Devil คืออะไรนะคะ หุ้นส่วนนะคะ คุณจงระวังนะคะ บางคนเข้ามาหาคุณเราบอกแล้วไง บางคนเข้ามาหาคุณอะสามเหรียญคุณจะมีโชคมีลาภมีคนคิดถึงคุณด้วยนะคะ บางคนนะคะ คนเก่านั่นแหละค่ะ จะเข้ามาหาคุณนะคะ บางคนคนรักจะเป็นคนรักเก่าจะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ถามว่าเขามาเข้ามาดีไหมนะคะ ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจคุณดูดีๆนะคะ บางคนจะเป็นลูกน้องเก่าเข้ามาหาคุณมาเป็นหุ้นส่วนกับคุณ ให้คุณคิดดีๆนะคะ อันนี้ความยุติธรรมบอกว่าให้คุณคิดนะคะนะคะจัสติกบอกว่าให้คุณคิดนะ บางคนถ้าไม่ได้ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ หรือไม่เกี่ยวกับเอกสารนั่นก็ให้คุณ เพราะมันขึ้น The Devil นะคะ หนูขอเฉลย Devil อีกรอบหนึ่งได้ไหม The นะคะ คุณเก่งมากแล้วนะคะ คุณได้จบลงแล้วกำลังบางคนกำลังจะจบลงนะคะ The Death ก็คือการตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะคะ The Death นะคะ ความความโมโหร้าย ความขี้โมโห ความคิดมาก ความเป็น โลกโลกคิดลบของคุณเริ่ม อันนี้อาจจะเป็นโลกคิดลบของคุณก็ได้นะคะ พลังงานลบของคุณเป็นคนที่มีแต่ลบพลังงานลบแล้วก็ negative มีแต่เมื่อไหร่ฉันทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมฉันไม่ได้ดีกับเขาทำไมทำไมมีแต่ทำไม มีแต่คำว่าทำไมเต็มไปหมดเลยนะคะ คุณได้ล้างออกแล้วตั้งแต่เราเชื่อว่าตั้งแต่คุณมาดูคลิปแม่หมอนะ ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขขึ้น เห็นไหม คุณจะเป็นคนที่สวยและรวยมาก ราชินีถือถ้วยผู้หญิงที่ มากด้วยความรักความเสน่หาผู้หญิงที่มีเสน่ห์มนตาด้วยตัวเอง ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็หลง ใครเห็นใครก็อยากได้เป็นภรรยานะคะ คุณจะเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นผู้ชาย ใครเห็นใครก็อยากได้เป็นแฟน smart เท่ perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง หล่อรวย perfect นะคะ ถ้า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 เป็นผู้ชายเข้ามาดู ถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คุณจะหน้าตาดีขึ้นหล่อขึ้นธุรกิจพูดอะไรคนก็เชื่อนะคะ ยิ่งแฟนคุณจะสวยขึ้น คุณจะมีความห่วงแฟน ถ้าเป็นผู้หญิงแม่ม่ายนะคะ ก็คือแม่ม่ายทรงเครื่องเลยค่ะ ทุกคนจ๋านะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ชีวิตจะดื่มด่ำด้วยความสุข เก้า เก้าไม้เท้า ย้ำเตือนเลยว่าให้ระวัง ให้ระวังคนรอบข้างในด้านการทำงานของคุณ งานคุณเนี่ย คุณบางคนเป็นเจ้าของเป็นหัวหน้าเลยนะคะ แต่คุณให้ระวังคนรอบข้างเขาจะเข้ามาประสงค์ร้ายกับคุณนะคะ อย่าไว้ใจใครนะคะ ให้ไว้แค่ใจตัวเองพอนะคะ การเงิน แสดงว่าบางคนเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมคะ คุณจะมีเงินเข้ามาเหมือนเหมือนคุณอ่ะเป็นโรงงานผลิตแบงค์เลยนะคะ ยิ่งคุณทำงาน คุณก็จะได้เงินเยอะมากนะคะแปดเหรียญนะคะ ยิ่งคุณทำงานนะคะ คุณแล้วบางคนเข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์จะมาเอาเงินจากคุณก็ได้นะคะ นะคะ The Hermit บอกให้คุณอยู่กับตัวเอง บางคนอยู่กับตัวเองไม่กลัวอะไรแล้วนะคะ รักษาแผลใจตัวเองได้นะคะ คุณเป็นคนเก่งมากๆเลยนะคะทุกคน มันได้จบไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณเผชิญมานับตั้งแต่นะคะ อาจจะเป็นช่วงแรนดอมนี้นะคะ ของวันนี้นะคะ ของวันศุกร์นี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามา บางคนอาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อาจจะมีโชคลาภเข้ามาแล้ว แต่บางคนยังยังติดอยู่นะคะ แต่ว่านะคะ The Death หมายถึงว่าจบแล้วนะคะ ทุกคน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ The Death แล้วก็ Judgment สิ่งที่คุณปรารถนาคุณร้องขอนะคะเราจะบอกว่าไพ่ไม่ดี เราขอขอไพ่ไม่ดีก่อนนะคะ ไพ่ไม่ดีนะคะ The นี่ค่ะนะคะไพ่เตือนไพ่นี้คือจบแล้วคุณจบเจ็บมานักต่อนักแล้วค่ะเขาทิ้งคุณไปไม่ว่าจะเป็นแฟนคุณหรืออะไรก็ตามนะคะเขาได้ทิ้งคุณไปแล้วทีนี้เขาจะกลับมาหาคุณเมื่อคุณมีผลประโยชน์กับเขา เขาจะกลับมาหาคุณเมื่อคุณมีผลประโยชน์กับเขานะคะ อ่าคุณจงระวังให้ดีเก้า นะคะเก้าไม้เท้าบอกเตือนเลยค่ะว่าให้คุณระวังนะคะว่าเขาจะมาแย่งงานคุณมาเอาผลประโยชน์จากคุณนะคะอันนี้ออกมาย้ำเตือนเลยนะคะว่าให้คุณระวังเรื่องการงานนะคะผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครนะคะเราบอกได้แค่นี้นะคะนะคะแล้วก็ The Hermit The Hermit เนี่ยออกมาย้ำเตือนเลยนะคะ The Hermit สองอันเลยออกมาย้ำเตือนว่านะคะให้คุณอยู่กับใจตัวเองฮีลใจตัวเองนะคะศึกษาตัวเองให้เยอะๆอยู่กับใจตัวเองถ้าคุณยังทำใจไม่ได้จากการอกหักหรืออะไรบางอย่างนะคะให้คุณอยู่กับใจตัวเองให้เป็น คุณเป็นคนเก่งแล้วคุณจะฮีลใจตัวเองได้มันได้จบลงแล้วนะคะ The Death นะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณสมกับเป็นวันพระเลยค่ะกองบุญกองใหญ่เลยนะคะชีวิตใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านการงานความรักรักที่มั่นคงรักงานใหม่ที่มั่นคง รักใหม่ที่มั่นคงนะคะกว่าจะได้เจอรักใหม่มันก็โอ้สุดยอดเหมือนกันนะคะ คุณจะมีโชคได้แน่นอนคนเข้ามาเขาก็หวังผลประโยชน์เมื่อคุณมีโชคลาภนะคะคุณอาจจะขายที่ดินหรือว่าขายสินค้าบางอย่างได้กำไรเกินเกินเกินราคาอย่างเงี้ยค่ะธุรกิจของคุณเฟื่องฟูมากนะคะแล้วทีนี้นะคะ คุณจะมีโชคมีชัยเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยนะคะนะคะเมื่อคุณมีเงินอ่ะเขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ จงรักตัวเองอย่าเผื่อแผ่ใครจนตัวเองเจ็บนะคะคุณจะมีการเข้าสังคมนะคะปากวาจาสิทธิ์มีโชคมีลาภเป็นราชินีถือเหรียญมีความรักดีๆเข้ามานะคะ อ่ะราชินีเข้ามาทั้งสามราชินีเลยราชินีสี่ราชินีเลยจ้านะคะการเงินนะคะจัตติกออกมาบอกว่าจัตติกออกมาสองใบเลยนะดูจัตติกนะคะทุกคนนะคะจัตติกออกมาสองใบนะคะบอกว่าให้คุณจะได้รับชัยชนะถ้าเรื่องคดีความนะคะคุณจะได้รับชัยชนะแน่นอนถ้าเป็นเรื่องคดีความแต่ถ้าไม่ใช่นะคะคุณกำลังมีปัญหาอะไรนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนแล้วก็ The Devil ออกมาสองใบเหมือนกันเราเห็นอยู่นะคะ The Devil นะคะ The Devil อ๋อ The Devil ย้ำเตือนนะคะว่าจงรักตัวเองนะคะ อย่าพูด อย่าพูดในแบบ ที่คนไม่ชอบอะ ไม่มีใครชอบคนพูดไม่เพราะหรอกค่ะนะคะ จงรักตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้แต่งงานบางคนคุณอาจจะไปเจอรักแท้ คุณจะเจอรักแท้แน่นอนนะคะ จะมีคนมามอบความรักให้ อาจจะเป็นรักเก่าก็ได้นะคะ แต่เราบอกว่าอย่าเอารักเก่าเลยนะคะ รักครั้งใหม่ดีกว่า หรือบางคน เพราะว่ารักเก่าเขาจะเข้ามาเพื่อผลประโยชน์คุณแน่นอนนะคะ อย่า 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 อ่านหนังสือเล่มใหม่ดีกว่าค่ะ ถ้าอ่านหนังสือเล่มเก่าสุดท้ายมันก็จบเดิมๆอะค่ะ การงานนะคะ คุณชัยชนะคุณได้รับร่างการงานแน่นอน แต่ที่เราแล้วคุณจะเจอหุ้นส่วน เขาจะเข้ามาเขาปากหวาน เขาพูดเพราะเขาจะมาประหลอกคุณนะคะนะคะ คุณจะได้แต่งงานกับผู้ชายที่หล่อแฮนซัม เป็นผู้ชายคุณจะได้ผู้หญิงแบบแนวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นผู้หญิงชอบเข้าสังคมนะคะ เนี่ยค่ะ ชีวิตของคุณได้เริ่มใหม่ขึ้นแล้วนะคะ การงานของคุณคุณดูนะคะ เดอะสตาร์นะคะ วันนี้งานใหม่เข้ามาจ้า เจอรักแท้ด้วยนะจ๊ะ การงานนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ราชินีถือไม้เท้า ออกกี่ราชินีเนี่ยนะคะหู ทุกคน ทุกคน เช้านี้ออกทั้งสี่ราชินีเลย เช้านี้นะคะ ออกสี่ราชินีความเป็นแม่เพศแม่สูงมาก คุณจะได้แต่งงานแน่นอน เป็นเพศแม่ที่สูงมาก มีความสุขดมสมบูรณ์ สวยรวยฉลาดเก่ง The best นะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้ราชินี งานใหม่กิจการใหม่รักครั้งใหม่ก็เข้ามา มีชายหนุ่มรูปงามเข้ามาให้เลือก มีสาวสวยรูปงามเข้ามาให้เลือก เตรียมตัวเฉลิมฉลองจ้า นะจ๊ะนะ